สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำถั่วกับผักกาดหินแล้วก็ไส้กรอกหมูยอ ช่วงนี้บักหุ่งสุกเต็มต้นอยู่ค่ะ
ฮะพี่ของเขาไง
อ่ะกินเลย
มาครับแซ่บๆกันวันนี้
แซ่บๆกันครับ หมูยอ
ตำบักถั่วปี
ไงใบตอง
เออ
เออข้าวติดมือ
ลุยลุยลุยเลย
อืม หิวข้าวจนท้องฮ้อง <laughs>
ถึงไหม
โอ้
มีไส้กรอกครับ
ไส้กรอกย่าง
อืมบักพริกอืม
พริกอ่อนๆเก็บจากต้นเลย กินมึงดูฟื้นอ่อนแท้หรืออ่อนเทียม
อ่อนเยอะอ่ะ
วะ กินน้ำกับบ่ทันค่ะบักหุ่งสุก เต็มต้นเลย
มีดเนี่ย
มันบ่ออกว่ะ เอามันบีบออกเลยล่ะ
มันติดใบตอง
มันออกบ่ บางอันก็บ่ออกอีก
บางอันก็ไม่ออกอะ
นี่โอ้ย
ดึงออกยากอีหลี
มีดดิ ตำบักถั่วใส่บักกอกแซ่บเนาะแฟม
แซ่บบักกอกแซ่บ
ครับ
บักกอกหน้ามีแดง
เก็บมาใหม่ๆเลยมื้อเช้านี่บักกอก
ไปน้ำไม่นอนอยู่บ่
บ่อยู่เฮียน
นี่ หมามังกรก็ขนมกล้วยน้ำ แค่ขนมกล้วย
ไส้กรอก
อร่อยเผ็ด
ใครคันดีจัง
เผ็ดอะไร
ตำบักถั่ว
ไส้กรอกหมู
มีแต่คนถามหาแม่นิ่ม <laughs>
ก็ฮอดนะ
อืม อาการเป็นไดแล้วติ อาการปกติแล้ว แต่ว่าเลากินได้น้อย กินได้บ่หลาย
กระเพาะเหมือนเด็ก
กระเพาะเหมือนเด็ก
ก็มันจริงไหมล่ะ
นี่เหรอ ไงกระเพาะ
อืม
ตัวอ้วนแต่ว่ากระเพาะเล็ก กินได้จังซี่ล่ะค่ะแจมๆนำเขา
เป็นปีพู้นล่ะเนาะ จั่งสิเห็นผลแตกต่างแท้ก็ได้เนาะ มันต้องใช้เวลาเดะ บ่แม่น
อย่าฟ้าวทักกันเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันสิเสียกำลังใจ เฮ้ยไม่เห็นจะพร้อมเลยว่าติ
อืม
มันทั้งก็ลงได้ครึ่งเดียว
แม่น
มันยังสิลงได้อีกอยู่ ปีหนึ่งแล้วน่ะถ้ามันบ่ผอมก็แสดงว่าได้ส่ำนั้นล่ะ ส่ำที่เห็นเลย ตอนนี้ก็3เดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม
หน่วยนี้คือเป็นทรงบ่อ่อนวะ
<laughs> ถือบักพริกแก
บักพริกบ่ อืม มันหอมดีบักพริกนี่ สดสด
พริกเขียว
แม่น บางคนก็ว่าเหม็นเขียวน่ะ แต่บางคนว่าหอม
เขาหอมไง
แม่น
บางคนที่เขาเจ้าบ่มักกินผักกินหยังอะก็สิว่ามันฉุน
อืม
อย่างพวกผักนั่นล่ะบางอันก็ เหม็นเขียวผักบางอย่างอะแต่ว่าเรานี่มักกินผักบ่เขียวหยังเลย
แซ่บเบิด
แซ่บอย่างเดียว
ซัดได้หมด
อืม กับแฟนผักกะหิน แซ่บ
แม่ไปเก็บอยู่ไสนี่
ซื้อยายเพิ่น
อืมบ่
เพิ่นเฮ็ดจานละ10 บาทได้บักหลายหนึ่ง
คิดว่าแม่ไปเก็บมา
มันแหน่บ่ใหญ่หมูแม่นวลปลูก
อืม
บ่ทันใหญ่
กำลังขึ้น
เอาไปเลยหมูยอ
หมูยอก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
แม่คือกินบ่ได้ดอกเด้ ไส้กรอกก็สิบ่เบิดละ
อืมนี่
ปิ้งฮ้อนๆปิ้งฮ้อนๆก็แซ่บ
อุ่นๆน่าจะแซ่บ
เปลือกกล่องอีเลยบ่ได้อุ่นนะ
<laughs>
หิวข้าว หมูยอตลาดอินโดจีน ไม่ใช่
หั่นยากเหรอแม่
ใช่ ใบตองมันหนา
คล้ายใบตอง
ลุยเลย ให้สิบริการดอก
สาเหตุที่ ใบตองหนาเป็นหยังว่าติ
เป็นหยัง
เขาย้านมันเสีย <laughs>
ย้านหมูยอเสียบ่ก็เลยเฮ็ดหนาๆไว้บ่
เออ
เอ้าไอ้เจ้าที่เราซื้อใบตองบางๆก็บ่เห็นเสียเดะล่ะ บ่ทันพอสิเสียดอกซื้อมาก็ได้ มื้อเดียวก็เบิดแล้ว เอา ใบตองเอเล่
อืม
โหเป็นกองเลย
ตำถั่วแซ่บ เผ็ดก็กินได้อยู่เดะค่ะ เผ็ดแต่ว่าก็เผ็ดแรงบ่เผ็ดอิหยังเกาะ เผ็ดส่ำเก่านี่กินบ่ได้
อืม
ตำบักหุ่งแดงๆเผ็ดๆกินไม่ได้ เมืองทอง
อืม
กินอยู่กับห้อง
มันเป็นอาการอันนี้แหละ กินอาหารลงไปอะ มาลองมือกันหน่อยจักหน่อย ลองของ
<laughs> บ่เผ็ดดอก
แม่นบ่เผ็ด แต่ว่าหอม
ได้ไหม
ได้
หอมพริก
อืม กินบักหุ่งอ่ะ
แก้เผ็ดไง
อืม
เผ็ดอยู่บ่วะ
เผ็ดน้องกินเผ็ดบ่เก่งเนาะ คือเจ้าของกินเผ็ดซุมื้อ
กินซุมื้อจนลิ้นชา
กินจนเก่งแล้วเฟรมอะ
อืม
พี่ยามบอกกินตั้งแต่ตอนเด็ก
กินไหมพ่อกัด
รสอะไรอะ
จะเอากล้วยหรือฟักทอง
ฟักทอง
เอา ฟักทองน่าจะเป็นตัวนี้ ได้บักพร้าวน้ำหอมมาค่ะก็เลยเอามาเฮ็ดขนมกล้วยขนมฟักทอง
อืม
ที่จริงเอารสชาติไหนก็ได้ นะคะ
กิน มะละกอบักหุ่ง
ยังไง เหมือนเดิม เด็กน้อยมากมากค่ะขนมกล้วย ขนมฟักทองอ่ะ เฮ็ดให้กินดูดู
เพิ่มมักฟักทองมักกล้วย
ฟักทองมันอร่อย
อืม
ใส่บักพร้าวเน้นๆ พร้าวอ่อน
หวานบ่
หวาน
อืม
สี่หน่วยห้าหน่วยพอนิด
พัน
ทางลงมาไปเก็บมา
ฮอล พันหยังพันฮอลแลนด์บ่ <chuckles>
บ่ฮอลแลนด์
<chuckles> ฮอลแลนด์
บักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมหวานดีดีเว้ย
อยู่เทิงต้นก็ อยู่ข้างในก็ยังอีกข้างนอกก็ยังอีก กินให้มันทันเด้อซุมกินได้
<chuckles> ทันอยู่ล่ะมันแซ่บ
อืมแน วหวานๆนี่บ่เหลือเดะ <chuckles>
มักกินหวานสายหวาน
เออ
พอนี่น่ะมักคัก
พ่อไม่กลัวเป็นเบาหวานเลย
อืม
กินหลายระวังเป็น
ตอนนี้บ่ทันเป็นดอกเฒ่าอีกจักหน่อยพู้นล่ะ
อืม ม่วนใส่ม่วนใส่ปานป้อนลงโอ่ง
นี่ก็ได้ <laughs> ของแซ่บเนาะ
อร่อย
ให้ก็ให้แม่นิ่มใส่ไมค์บัดนี้เสียงท้อง
อืม
<laughs> ฮ้องทุกดอกเลยที่กินลงไป กกเกกกกเกกอยู่ ไส้กรอกมีไผกินบ่
อืมแซ่บส้มตำ
อืม
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วปีเนื้อมันหลาย
อืม
อย่างตับ เฟรมความเฟรมว่าล่ะ
อิหยัง
ถ้าไปอุ่นให้มันร้อนๆมันจั่งสิแซ่บ
แม่น
ลุย อิ่มบ่
อิ่มเหรอ
พี่ลองกอง แซ่บไหม <laughs> เดี๋ยว
บ่ไหวแล้ว
อิ่มหรือบ่
ฟิล์มแหนบละ
มันก็เหนื่อยแล้วนะ
มาเตรียมเอาน้ำมาดิ
เอาเด้อค่ะวันนี้สิพากันไปแล้วค่ะจะได้กะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะขอบคุณค่ะไว้พ้อกันมื้อหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะ
ครับ